หายโยสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับผม มาฮะเดี๋ยวเรามาเปิดตู้กาชา ในส่วนของตู้เพิ่มโอกาส Cony ดีกว่านะครับผมหาสักหน่อยเนาะในส่วนของ ID ที่ 5 แล้วก็ ID ที่ 6 เนาะยังไม่ได้เปิดหาเลยนะครับผมเปิดหาก็แค่ ที2ทีเองนะครับผม <laughs> เดี๋ยวมาหาแบบจริงจังแล้วนะครับผมหลังจากแบบว่า เราเปิดหาแบบจริงจังแต่ตู้เพิ่มโอกาสในส่วนของตัวบินดุเนาะตัวโคตรบินนะครับผม ตู้โคตรบินนะครับผม ทั้ง13ตัวเนาะก็ ออกอยู่นะได้อยู่นะครับผมได้มาได้เป็น ID สุดท้ายแล้วนะครับผม ID ที่6นะดีใจมากที่ ได้ออกได้เล่นกับเขาบางอยู่นะนี่นะครับผมตัว Cony บินโดเนาะตัวนี้นั่นเองนะครับผม นี่นะ <laughs> ดีใจนะที่เปิดได้ก็คงแน่นอนนะเล่นเป็นสายการบินแน่นอนนะครับผม ID ที่6น่าจะเหมาะอยู่นะเพราะว่าตัวภาคพื้นของผมเนี่ย ข้างล่างเนี่ยมีแต่สายพลังนะครับผมตัวเก่งๆเนี่ย <laughs> มีอยู่นะมีเยอะอยู่นะครับผม แต่เกียร์นี่สิประเด็นมีปัญหาสักหน่อยนะก็ อ่ะไม่เป็นไรมีเท่าไหร่ก็ใส่แค่นั้นแหละนะครับผมดีแค่ไหนก็เอาดีแค่นั้นแหละนะใน2ตัว ในส่วนแต่ละตัวนะในส่วน ID นั้นนะครับผม ID ที่6เนาะปันแน่นอนนะปันแม็กแน่นอน นะครับผม มาฮะเดี๋ยวเรามาเปิดตู้ Cony เมดกันนะครับผม ID ที่5กับ ID ที่6นะหลังจากที่ เราเปิด Cony บินไปเรียบร้อยเนาะแล้วเปิดเป็นในส่วนของตัวกาชาอย่างเดียวแน่นอนเหมือนเดิมเนาะรูบี้ไม่มีนะครับผม <laughs> เก็บคงน่าจะเก็บยาแล้วแหละเอาไว้ไปเปิดในส่วนของโคลาโบเดือนหน้าก็แล้วกันนะครับผมนะส่วน stage วิ่งแน่นอนนะวันนี้จบนะครับผม วันนี้แบบ จบเสร็จสับนะ ก็จะได้รับในส่วนของรางวัล stage วิ่งก็คงจะเป็น4 โมงเย็นนะครับผมก็รอกดรับได้เลยนะผมทั้งตัวกาชาเนาะนะครับผม ผมก็จะรอกดรับเหมือนกันแล้วก็ตู้เพิ่มโอกาสจะมีไหมคงน่าจะไม่มีนะเพราะว่าตู้เพิ่มโอกาสตัวนี้ Cony เมดก็ มันเพิ่มโอกาสตอนนี้อยู่นะผมเหลือเวลาอีกแค่40 นาทีเองนะอันนี้ผมก็จะมาเปิดแบบ <laughs> ทิ้งท้ายตู้นี้นะฮะมาดูดิว่าผมจะได้ไหมตลาดวายหรือยัง <laughs> มาลุ้นดูกันเลยก็แล้วกันนะครับผมนะในส่วนของ ID ที่5กับ ID ที่6นะครับผม ส่วนในส่วนของดาวตกก็เหมือนกันนะใกล้จะได้ทุบเต็มทีแล้วนะผมเหลือเวลาอีกแค่12ชั่วโมงแล้วนะครับผมใช่ไหมหรือ12 นาที <laughs> ชั่วโมงแหละนะครับผมใช่ไหมคงใช่แหละเนาะ จำไม่ได้ว่าเวลามันเท่าไหร่นะ มันหมดเท่าไหร่แต่ก็น่าจะใกล้แล้วแหละนะเนี่ย ช่วงเวลาสะสมมันใกล้เต็มทีแล้วนะครับผม ก็คงน่าจะ หมดวันพรุ่งนี้เก็บไม่ได้แล้วนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับผมวันนี้เนาะ ก็ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับผมผมก็ได้มาถึง400 ค้อนเลยนะก็น่าจะ ได้เยอะอยู่แหละนะครับผมในส่วนของ ดาวตกนะครับผมแต่ก็ลุงไม่รู้นะว่าจะได้เยอะไหมนะครับผม มาเดี๋ยวเปิดหาเลยแล้วกัน Cony เมดผมยังไม่ได้ยังไม่มีนะ ID ที่5กับ ID ที่6นะครับผมมาฮะลุ้นกันเลยดูดิว่าจะออกไหม จัดไปฮะเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมหน่อยละกันนะครับผมโดยที่การกดไลค์คลิปนี้หน่อยนะฮะ เอาฮึบ เปิดประเด็นมา <laughs> ไม่สวยเลย อ่ะมาจัดไปเรื่อยๆครับผมตัวกาชาเดี๋ยวจะ เปิด หมดเลยก็ได้มั้ง เดี๋ยวจะเก็บปากกาไว้เก็บกาไว้ดีกว่าสักเดี๋ยวไปสัก20แล้วกัน เผื่อมันมีสองตู้ แสงมืดเก่ามานะครับผมแต่ก็ไม่รู้นะว่าจะมาไหมเพราะว่ามันมีสองตู้นี้แทรกมาแล้วนะครับผมตัวของ ตู้กาชาตัวบินนะครับผม มันมาแล้วนะครับผม แสงมืดก็เลยแบบแสงมืดเก่าก็เลยแบบว่าอาจจะไม่กลับมาก็ได้นะครับผมใน2เดือนนี้แต่ มันยังมีเวลาอีกอยู่นะ มันไม่ได้ถึงจนถึงแบบว่าสิ้น เดือนเลยหรือหมดรอบมันเลยอันนี้มันถึงจนวันที่18ใช่ไหมในของตู้นี้นะครับผม นี่เลยที่วันที่18 18ก็หมดปุ๊บ19ก็อาจจะมาเป็นแสงมืดเก่าก็ได้ แสงมาปุ๊บว่าแบบว่ามาแบบระยะเวลาสั้นๆแล้วก็ ตัวถัดไปตู้ถัดไปก็อาจจะมาเป็นธาตุมืดต่อณเวลาสั้นๆอีกแบบนี้ก็ได้นะ <laughs> มันเดายากเหลือเกินนะ ในส่วนของ รอบนี้นะครับผมปีนี้นะมันเดายากเหลือเกินนะครับผม ไม่เหมือนกับปีที่มันผ่านมาเนาะ ฮึบ ยังไม่ออกนะ มาฮะเดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆครับผม ID ที่6ก็จะเปิดหาด้วยแหละนะครับผมถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ฮึบ ยังไงขอสักตัวนะฮึบโอ้โหบ่นเยอะให้ใบเหลืองเลยมา5ใบสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้ว จัดมาให้หน่อย Cony เมดถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ซีเรียสสักเท่าไหร่นะ ก็ยังเล่นทีมเดิมได้อยู่ ID เนี้ยมันค่อนข้างที่จะ ตัว Ranger เนี่ยเก่งเยอะแล้วนะครับผมที่แรกมันยังไม่เก่งมากขนาดนี้นะ <laughs> ทีแรก ID 6ยังเก่งกว่าเลยแต่ว่าตอนนี้ดูทรง ID เนี้ยน่าจะเก่งกว่า ID 6แล้วแหละแต่ว่า ID 6เราจะเล่นเป็นสายการบินแล้วไงเดี๋ยวรอวันศุกร์ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะปั้นแม็กมาใช้งานดูนะครับผมส่วนเกียร์มีแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นนะผมว่ามันก็ยังโหดยังตึงยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเปิด ID ที่6กันต่อเลยก็แล้วกันนะครับ มาฮะ เดี๋ยวมาเปิดกันต่อ ID ที่ 6 เลยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับในส่วนของการตามล่าหา Cony เมดนะครับผม <laughs> มาดูดีว่าจะ ได้ไหมหลังจากที่ ID นี้เราก็เปิดในส่วนของตัวโคตรบินไปนะผมตู้โคตรบินไปเนาะก็ได้ Cony ดุมาอยู่บิน Cony ดุมาเนาะนี่เลยนะครับผม อวดสักหน่อยฮะในสุดก็เปิดได้นะ แน่นอนนะก็ตามที่ผมพูดไปเนาะ ตอนที่อยู่ ID 5ก็ คงจะเล่นเป็นสายการบินนั่นแหละ ส่วนภาคพื้นก็ตัวถึกๆทนเนี่ยตัวดีๆเนี่ยมันก็มีเยอะอยู่นะครับผม <laughs> แต่เกียร์เนี่ยมันจะถึกพอไหวไหมก็แค่นั้นแหละแต่ก็ ไม่เป็นไร พอจะได้อยู่นะครับผม <laughs> ยื้อไว้ก็ได้โอเคอยู่แหละมั้งไม่รู้ <laughs> ลองดูก่อนนะผมปั้นดูก่อนส่วนเกียร์ตัวบินผมจะเป็นอะไรไงก็ ก็ต้องใช้แค่นั้นแหละนะถ้ามีดีแค่นี้ ก็คงจะเอาดีแค่นั้นแหละนะครับผม <laughs> อ่ะ มาเปิดกันเลยก็แล้วกันนะครับผมตัวกาชามีเพิ่มไหมก็น่าจะไม่มีหรอกน่าจะหามาจากแค่ สเตจวิ่งอย่างเดียวเนาะที่ผมเล่นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ได้คะแนนแค่นี้เองนะครับผม นี่เลยเนาะ 500,000 นะครับผมรอบนี้คะแนนวิ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำอยู่นะ ต่ำมากเลยแน่นอนเนาะมันเป็นแค่เกียร์อาวุธเองเนาะมันก็เลยแบบ โอ้ดูดิ โอ้70-60 ล้านนะครับผมปกติมันไปปาไปแบบว่า100 ล้านเลยนะ พวก top 50อะไรเงี้ยนะครับผม เกียร์7ดาวถ้ามันเป็นเกียร์ในส่วนของป้องกันแล้วก็ตกแต่งเนี่ยผมว่ามันน่าจะคะแนนสูงได้มากกว่านี้เนาะแต่อันนี้มันได้แค่นี้ก็เลยได้คะแนนต่ำนะนี่ไง เป็นเกียร์อาวุธนะครับผม ถามว่ามันดีไหมก็ดีอยู่แหละนะครับผมแต่ก็มัน นั่นแหละนะทุกคนก็อยากจะใช้ในส่วนของอัปเกรดธาตุซะมากกว่าเนาะ แม้แต่ผมยังอยากใช้เลย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเอาไว้โอกาสหน้าก็ได้นะครับผมนะในส่วนของเกียร์วิ่งนะครับผมผมก็คงจะวิ่งอยู่แหละ นะคิดว่าอยากจะวิ่งอยู่ขนนกผมมีเยอะนะเยอะแล้วเยอะแล้วแค่นี้ก็น่าจะพอวิ่งได้อยู่แหละถ้าได้ในส่วนของพวกตัว buff คะแนน stage วิ่งได้เยอะเนาะ <laughs> มาลุ้นดูเลยก็แล้วกันนะครับผม ID เนี่ยมีตู้ไม่ใช่สิมีตั๋วเยอะนะเพราะว่าเราเปิดในส่วนของ บินดุได้เร็วนะถือว่าโชคดีมากๆเลยที่ได้บินดุนะครับผม ไปฮะ ก็หวังว่าจะโชคดีได้ Cony เมดด้วยก็ได้นะ ถ้าได้มาก็ คือดีเลยแหละนะฮะ แต่ถามว่าจะปั้น max ช้าไหมก็ไม่รู้แหละเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับผมถ้ากบเพียงพอก็อาจจะปั้นก็ได้ถ้าไม่เพียงพอก็อาจจะ ปั้นแค่ Cony บินอย่างเดียวก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมอยากจะ มาลองเล่นดูแล้วนะครับผมเห็นทุกคนนะครับผมว่ามันค่อนข้างที่จะเกรียนโหดตึงมากแน่นอนนะครับผมตัวบินตัวนี้นะครับผมถ้าเกียร์ถึงด้วยมันยิ่งโหดเข้าไปใหญ่นะครับผมการบินก็เอาไม่อยู่อะไรประมาณนี้นะครับผมยกเว้นจะ เอาพวกการบินชนะทางมานะครับผมชนะธาตุมานะ แม้แต่ผมยังเอาใส่ตัวกันบินพวกเซนลี่หมากรุกอะไรเงี้ย <laughs> level max บางทีก็โอ้กันไม่อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเขาเกียร์โหดจริงนะผมหลบแบบสุดยอดมาก <laughs> ไหนจะตีแรงอีกโอ้โหมา บินมาเร็วอีก แล้วก็ปล่อยตัวโคตรถี่อะไรเงี้ยก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ <laughs> นั่นแหละก็เลยแบบ อยากได้แล้วก็ถ้าได้มาก็คงจะต้องแบบปั้น max แล้วลองเล่นดูแล้วแหละนะครับผมต่อให้มันเกียร์ผมไม่ถึงผมก็ยังอยากจะเล่นอยู่ดีนะครับผม เพราะว่าผมเคยเล่นอยู่นะทีมสายการบิน ID4 แต่ก่อน ID4 เป็นทีมสายการบินนะ ถ้าเพื่อนๆเคยติดตามมาตั้งแต่แรกๆนะครับผมตอน ID4 เนาะก็เห็นตอนนั้นตั้งแต่ตอนนั้นเนาะก็ใช้กบบินนะครับผมแล้วก็จบลีกเนี่ยโอ้โห ประมาณเพชร3ได้สบายเลยนะผมเพชร3เพชร2นะ ขนาดแบบว่าทีมไม่ค่อยเก่งเกียร์ไม่ค่อยดี แต่ใช้กบบินเพื่อสู้กับเขาอะไรเงี้ยตีป้อมกับเขาตีป้อมของเขานะครับผม นั่นแหละก็เลยแบบจบลีกได้สูงได้ง่ายอยู่นะครับผมถึงแม้ว่าตอนเนี้ยมันจะมีการ buff ในส่วนของป้อมนะครับผมมันอะไรนะ 50% ใช่ไหม50 เปอร์ต่อให้มัน buff มาถึงขึ้น ผมว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลต่อกับตัววินมากสักเท่าไหร่หรอกมั้งนะครับผมเพราะว่า ทุกคนในแต่ละคนเนี่ย มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะในส่วนของการอัพป้อมนะผมให้ดูนะผมอัพป้อมตรงนี้เลยนะฮะ อัพป้อมเนี่ยทุกคนเนี่ยจะบางคนอาจจะอัพเต็มบางคนอาจจะอัพไม่เต็มก็ได้นี่เห็นไหมผมก็อัพแค่เพิ่งถึง50เองนะครับผมนั่นแหละมันก็เลยแบบ ยังไงก็แตกเร็วอยู่ดีอะถ้าโดนตัวบินตีแรงๆยังไงก็แตกเร็วอยู่ดีแต่ถ้าถามว่าพอมัน max แล้วอะไรเงี้ยมันถึกขึ้นไหมก็อาจจะถึกขึ้นก็ได้นะครับผมแต่ก็ไม่ได้ถึกขึ้นมากหรอก ถ้าโดนตัวบินประมาณแบบจุ้มๆกันแบบหลายๆตัวน่ะแบบสัก6-5ตัวอะไรเงี้ย ผมว่าก็ตีแบบประมาณที2ทีก็แตกได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นบินดุไงแถมเกียร์ถึงด้วยยังไงก็แตกง่ายอยู่ดีแหละนะครับผมแก้ยากอ่ะพูดง่ายคือทำบินแบบนี้มาแล้วก็แก้ยากแหละ <laughs> เกมเอ้ย <laughs> ไปฮะ ผมเปิดถูกตู้ไหมเนี่ย ถ้าดาม ผมเปิดผิดตู้นี่หว่าอ่ะมาหาตู้นี้ต่อ ดูซิว่าออกบ้างไหม Cony เมด เพื่อนๆยังไม่ได้ buff ด้วยผมแน่ๆเลยก็อ่ะช่วย buff ด้วยผมหน่อยก็ได้นะให้ผมได้ Cony เมดหน่อยขอได้เฮคลิปนี้หน่อยได้ไหมฮึบ กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยอ่ะ ขอบคุณครับผม ฮึบโอ้โห ผมจะเหลือไว้สัก30ตัวแล้วกันอ่ะเปิดสักอีกรอบนึง อ่ะไม่ลุ้นขอลุ้นแล้วกันไม่กดข้ามไม่กดข้าม ไหนดูดิจะได้บ้างไหม สักตัวโอ้โห Cony อยู่แต่ไม่ได้แบบสวมชุด maid นะ <laughs> เป็นแบบว่าจะไปเล่นน้ำครับผมหยุด <laughs> หน้าร้อนแล้วไปเล่นน้ำเหรอ <laughs> หยุด ใส่ชุด maid อะไรเงี้ยไม่ใส่แล้วไปใส่ชุดว่ายน้ำดีกว่า จะไปเที่ยวแล้วเหรอเฮ้ยทั้งทำงานเป็นเมดก่อนเข้าใจไหม Cony อย่าเพิ่งไปเที่ยว มานี่ก่อนได้ไหมเมดจ๋าโอ้โห อ่ะแถมสักรอบหนึ่งให้แล้วกันเพราะว่ามันจะ ได้ในส่วนของรางวัลสเตจวิ่งอยู่เนาะในส่วนของตั๋วกาชานะครับผมได้ตั๋วกาชามาก็ค่อนข้างที่จะได้ประมาณ 10-20 ใบอยู่นะครับผมไหนจะมีในส่วนของ กิจกรรมแชร์ด้วยใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดน่าจะมาด้วยเนาะ แชร์ถ้า น่าจะได้หรือเปล่าวะหรือไม่ได้วะไม่รู้แฮะ ก็คงถ้าเห็นก็คงจะมีแหละเนาะก็คงจะมาแหละเนาะ ในส่วนของตั๋วกาชา15 ใบไม่ก็20 ใบนะครับผม ไป รอบแถม ยังไงเอ่ยฮึบโอ้โหรอบแถม <laughs> ได้สลิมหมากลุก มันก็ดีแหละ <laughs> แต่เราอยากได้เมดไง โถเอ้ย <laughs> โอเคพูดว่าอยากได้การบินก็การบินมาเลยเหรอ พูดถึงการบินเนาะ <laughs> อ่ะก็ตามนี่เนาะถ้าเพื่อนๆไปเปิดในส่วนของ Cony เมดก็ขอโชคดีมีชัยขอให้เปิดได้กันแล้วกันเนาะ <laughs> โอ้ยผมก็เกลือไปนะฮะแม่ เกลือยังไงไม่รู้โถแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างไรก็ได้นี่มาปลอบใจแล้วมาขออวดอีกทีหน่อย <laughs> ขออวดอีกทีนะฮะ ไหนๆก็เปิดได้นะฮะ <laughs> Cony เมดของเราเอ้ยไม่ใช่ Cony บินดุของเรานี่นะครับผม สวยงามเลยนะเปิดได้ <laughs> ก็อ่ะขอให้โชคดีครับผมในการเปิดกาชาขอให้ได้ยังปรารถนาแล้วกันนะผมไม่ว่าจะเป็นเกียร์เอ่ยในส่วนของ Cony บินดุเอ่ยในส่วนของตัว Cony เมดด้วยนะครับผมนะ ก็ขอให้เปิดได้แล้วกันนะครับผมรับในส่วนของอันนี้ด้วยนะครับผม ตั๋วกาชาจากสเตจวิ่งมาก็อ่ะขอให้เปิดได้ก็แล้วกันนะแต่ว่าตู้กาชาเพิ่มโอกาสน่าจะยังไม่มานะน่าจะรอวัน2วันนะถึงจะมานะผมไม่วันพรุ่งนี้ก็วันมะรืนนะครับผมก็รอไปก่อนนะครับผมตู้เพิ่มโอกาส Cony นะหรือจะเก็บรอยาวรอเปิดตู้โคโลโบเรนเจอร์เปิดหาเกียร์โคโลโบก็แล้วแต่เลยนะครับผมนะรอเก็บได้นะครับผม ทำตามที่เพื่อนๆได้วางแผนกันไว้ได้เลยนะครับผมนะส่วนผมก็แนะนำได้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมจะทำตามหรือเปล่าไม่รู้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมนะส่วนมือใหม่ก็ถามว่าควรเก็บไหมก็ควรเก็บแล้วแหละนะผมไปรอเปิดโคโลโบเรนเจอร์น่าจะดีกว่านะอันนี้ผมแนะนำนะครับผมเนาะ เรนเจอร์แบบยังไม่ดีอะไรเงี้ยรอโคโลโบดีกว่านะครับผมเกียร์ก็เหมือนกันด้วยนะ ก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะส่วนดาวตกก็รอทุบได้เลยนะตอนนั้นนะครับผมไม่ใช่สิ วันพรุ่งนี้หรือเมื่อเลินนะครับผม รอทุบได้เลยแต่คิดว่าอันเนี้ยมันจบปุ๊บ ก็คงต้องรอสรุปผลรอมันแบบตัวเกมสุ่มแจกให้เองแล้วก็รอนั่นรอน่าจะประมาณวัน2วันนี่แหละแล้วก็ทุบได้ก็ ช่วงที่มันทุบให้โอกาสทุบได้เนี่ยก็มันให้โอกาสประมาณ7วันมั้งถ้าจำไม่ผิด ผมก็ ไม่รู้ว่าดูตรงไหนนะ <laughs> รายละเอียดมันก็ลืมนะครับผมแต่ก็คงจะเป็นประมาณนี้แหละผมว่ามันก็มาหลายครั้งแล้วนะครับผม ผมก็จะ หวังอยู่นะว่าจะได้ลุงสัก 2-3 ก้อน <laughs> อ่ะขอให้โชคดีขอให้ได้ลุงสัก 2-3 ก้อนก็แล้วกันนะสำหรับอีเวนต์ดาวตกนะครับผมก็ขอให้โชคดีนะอ่ะสำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ผมก็ต้องขอให้เพื่อนๆนี่ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมกันแค่นั้นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมสวัสดีครับ
Following the light that sets me.